คนสุดท้ายอะไรสักอย่าง
ครับ
พร้อมไป
เอาหน้าปอ จะทำทั้งทีก็ทำให้มันดีๆไปเลย เราสัญญาว่าเราจะรับคนนี้เป็นคนสุดท้ายแล้วจริงๆ
ผมไม่ได้สัญญานะ
แต่ไม่ต้องไปหยิบที่พื้นอะ
สัญญาจริงๆ
จริง
ขอโทษนะอ่าเดี๋ยวเราไปว่ากันเรื่องของ acting อีกที
เอ๊ะเพื่อนส่งแล้ว
มันไม่ใช่ไข่เข้าอยู่แล้ว
เธอเดินมาหาทำหน้าเศร้าเธอบอกว่าเราไปกันไม่ได้เธอบอกว่าฉันดีเกินไปสำหรับเธอ คำพูดฉะนั้นมันง่ายดีอย่างงอนอย่างนี้ทำหน้าตาทำเหมือนว่าฉันเป็นผักปลาไม่ใช่คน แซงทำเป็นดีบอกไม่มีไม่มีใครใหม่อยากจะพักหัวใจไม่อยากมีใครมาพัวพันอมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าเนื้อใจเสืออย่างเธอใครเตือนไม่ฟังไว้อย่าเผลอมีใจให้ อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าใสใจเสือเชื่อไม่ได้ประวัติโชคโชนเชื่อใจมากี่คนเคยนับบ้างไหม ถึงแม้ว่าฉันยังรักอยู่ใครๆก็รู้ก็ดูออกแต่จะไม่ยอมให้เธอหลอกอีกต่อไป พรุ่งนี้จะขอไปให้ไกลไม่อยากเจอใครที่ใจดำจะไม่เชื่อคนที่น้ำคำจำใส่ใจ แซงทำเป็นดีบอกไม่มีไม่มีใครใหม่อยากจะพักหัวใจไม่อยากมีใครมาพัวพันอมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าเนื้อใจเสืออย่างเธอใครเตือนไม่ฟังไว้อย่าเผลอมีใจให้ อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าใสใจเสือเชื่อไม่ได้ประวัติโชคโชนเชื่อใจมากี่คนเคยนับบ้างไหม แซงทำเป็นดี บอกไม่มีไม่มีใครใหม่อยากจะพักหัวใจไม่อยากมีใครมาพัวพัน อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าเนื้อใจเสืออย่างเธอใครเตือนไม่ฟังไว้อย่าเผลอมีใจให้ อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าใสใจเสือเชื่อไม่ได้ประวัติโชคชนเชื่อใจมากี่คนเคยนับบ้างไหม อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าเนื้อใจเสืออย่างเธอใครเตือนไม่ฟังไว้อย่าเพลอมีใจให้ อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าใสใจเสือเชื่อไม่ได้ประวัติโชคชนเชื่อใจมากี่คนเคยนับบ้างไหม เออเคยนับบ้างไหม อมพระมาพูดก็ไม่เชื่ออมพระมาพูดก็ไม่เชื่ออมวัดมาพูดก็ไม่เชื่ออมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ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 เออเออเอ
น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็ง น้ำแข็ง เล่นได้ถ้าจะนับขึ้นมานับอย่างนี้ได้อย่านับอย่างนี้
นับอย่างนี้อย่างเดียว
เอออย่าอย่ามานับอย่างนี้เล่นเท่ไปขึ้นมานับได้ไม่ใหญ่ไป นั่นยืนอยู่อย่างนี้ไม่ต้องมาหนีบใกล้ตัวอย่างนี้
ปอดีมากที่ keep character แต่ว่าตอนท้ายๆอาจจะต้องสื่อสารสื่อสารกับปั๊มเยอะหน่อยปั๊มอาจจะแบบ
จริงๆมันมีเพื่อนคนอื่นด้วยแหละ
ใจเย็นใจเย็นก่อนจะพยายามจะไม่ใช่อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับใจเย็นอย่าเพิ่งโกรธอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ footwork จังเลยอ่ะบอกแล้วนะ ไหนหยุดแล้วก็ต้องเข้าไปลึกก่อนแล้วค่อยออกมาไม่ใช่หรอลืมอันนี้ก็หายไปที่ไล่น้ำแข็ง นะ
เรื่องอารมณ์คงไม่พูดอะไรค่ะเพราะว่า
ลืมไม่ได้หน่อยแหละ
ปอปอมันมันมันเท่ามันดีอ่ะ
มันดุดันเท่ากันไปหมด
มันดุดันเท่ากันไปหมด
อืม
คือมันเท่ากันไปหน่อยอ่ะแต่ว่าดีนะโดยรวมดูคือ ปอคงส่งอารมณ์มาดีอ่ะพอพี่ดูหน้าไอ้เกฟมันค่อยเครียดขึ้นเรื่อยๆเครียดขึ้นเรื่อยๆแล้วพี่ก็ตลกหน้ามันด้วย
ตอนตอนเข้าเอตอนพูดว่าอมพระ มือมันอันเดียวกันหมดทุกอันเลยเปลี่ยนบ้าง
เลเวลเลเวล
เออนี่มันมัน รู้ละเดี๋ยวท่อนนี้มาละมือมาละเออ
แต่ครูก็รู้สึกว่าปอตัวใหญ่นะ
เออตาดุมากค่ะอย่าดุกับครูดิกลัวแล้วนะ
เล่นแทนน้องฝั่งถึงขั้นถอยหลัง
เออถ้าถ้าเป็นฝั่งจริงอ่ะไม่เชื่อ
ครูยังตกใจมันน่ากลัว
ดุ้งได้เล่นได้ก็รับ react จริงไป คือในเรื่องเราเราเอาคนใหม่เข้ามาถูกปะล่ะ
แต่เห็นด้วยกับ ครูยงนะปอลองไปหาดูว่าเราจะผ่อนตรงไหนเราจะขึ้นตรงไหนได้นะคะ
ร้องร้องดีขึ้นนะชัดชัดขึ้นยังมีมีหนักเบาเออกระชับดีมากแล้วก็
เป็นนักร้องนี่เหรอ
<laughs> แต่ตอนท้ายอ่ะเออเนี่ยจะ คือถ้าถ้าเปลี่ยนเป็นเหมือนฮะเราว่าร้องไปโดยไม่มีไม่รู้ความหมายอ่ะไม่รู้เราเออทำไมอ่ะเพราะเราดำเนินตามเรื่องอยู่ใช่ไหม โหและโอ้อาจจะแบบโวยวายตัวเองแต่พอเอ๊ะมันเหมือนมันแรงขึ้นแต่ว่าเอ๊ะให้ใครทำไมนะครูยังไม่ค่อยเก็ต
อันสุดท้ายไงอันแรกมันยังโอ้โห
อันนั้นโอเค อันเอ๊ะที่พลิกเนี่ย ไปแบบโวยวายให้ข้างหลังได้ไหมหรืออะไรยังไง
จริงๆมีข้างหลังค่ะแต่ว่า
เออโวยวายให้มันครบให้หมดเลย
ทุกคน
อมพระเหมือนกันอมอมวัดพูดไปทุกคนเลย
ส่งให้ใครปุ๊บก็อยู่เงี้ยแล้วมันก็แบบเอ๊ะกลิ้นอย่างเงี้ย
เออแบบเอ๊ะแบบว่าอารมณ์แบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างงี้ได้ไหม ไม่ต้องคิดถึงเสียงยังไงก็ถึงแต่อยากให้แบบว่าปี๊ดไม่ไหวแล้วอ่ะ
ส่งไปข้างหน้าหน่อย
ตอนตอนร้องอันเอ๊ะอันสุดท้ายอ่ะ จะได้ปิ้นก็ไม่น่าเกลียดเพราะมันคือสุดของอารมณ์แล้วจริง
ๆแล้วก็ไปดูอย่างที่ครูยงบอกนะว่าอันแรกอ่ะบางทีเขาไอ้ท่อนฮุกอันแรกอาจจะไม่ดังเท่าอันสุดท้ายก็ได้
โอ้นี่ดีขึ้นแล้วนะเนี่ย
กับกับอันนี้เหมือนกันกูบอกครับไอ้ปอคือรู้สึกว่ามันก็กระชับทั้งเพลงนะปอแต่ช่วงเนี้ยอมพระมาพูดก็ไม่เชื่อเนี่ยพี่ยังรู้สึกว่ามันเป็นมันยังยันยานอยู่แถวเนี้ย
มันต้องพยายาม
เชื่อ
ให้ให้พูดบ่อยๆ
เชื่อ มันจะเป็นคำที่ต้องต้องการความหนักแน่นพอดีอ่ะ ไอ้ประโยคเนี้ย
ค่อยๆสร้างพูดเยอะๆพูดเยอะๆพูดเห็นไหมพอพูดมันมันจะชัดขึ้น
ครับ
อะไรอะไรอะไรเนี่ย